เทคนิคการเลือกตัดแว่นใส่สำหรับคนสายตาสั้นเยอะๆเนี่ยมีอะไรบ้างมินมีคำตอบให้ค่ะ 1 เลยค่ะ การเลือกกรอบแว่นค่ะ การเลือกกรอบเนี่ยไม่ควรที่จะใหญ่เกินไป หรือว่าเลือกที่เป็นทรง oversize ไปนะคะ เพราะว่ายิ่งเราเลือกกรอบแว่นใหญ่ค่ะ เราก็จะรับน้ำหนักเลนส์หรือว่าเลนส์มาค่อนข้างเยอะค่ะ เลนส์ด้านข้างมันก็จะค่อนข้างหนาเลย 2 ค่ะ พยายามเลือกกรอบที่เป็นกรอบพลาสติกค่ะ เพราะว่ากรอบพลาสติกเนี่ยมันมีความหนานะคะ เราสามารถพรางเลนส์ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรอบโลหะ หรือว่าเป็นกรอบเสาะร่อง หรือว่ากรอบเจาะน็อตเนี่ย มันจะโชว์สันเลนส์ด้านข้างค่ะ 3 ค่ะ การเลือกทรงแว่นค่ะ ทรงแว่นเนี่ยพยายามให้เลือกเป็นทรงกลมนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงทรงเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าทรงเหลี่ยมน่ะมันจะโชว์สันแว่นมากกว่าทรงกลมค่ะ 4 ค่ะ การเลือกชนิดเลนส์ค่ะ ก็ควรเลือก index ที่เป็น 1.6 ขึ้นไปค่ะ เพราะว่ายิ่ง index เยอะๆ เลนส์มันจะยิ่งบางค่ะ